ท่านผู้ฟังครับเรียกว่านานๆเนี่ยเราจะได้เห็นพระเถระหรือพระอรหันต์เนี่ยแสดงฤทธิ์เดชอย่างกว้างขวางเพื่อที่จะช่วยเหลือคนเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็น สภาวะหรือว่าเป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ก็ไม่ได้ทรงอนุญาตเอาไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นานๆจะเห็นแต่วันนี้อาจารย์เช้า Channel ช่วงพุทธสาวกผู้ยิ่งใหญ่จะพาท่านไปดูพระอรหันต์ที่มีความชำนาญในการใช้เตโชสมาบัติแสดงอิทธิฤทธิ์ช่วยชาวบ้านเราไปดูกันครับว่าพระเถระรูปไหนที่เก่งขนาดนี้ พระเถระรูปที่แสดงฤทธิ์เก่งเนี่ยนะครับก็คือพระสาคตะเถระนะครับพระสาคตะนี้ก็เกิดในวรรณพราหมณ์เช่นเดียวกันแล้วก็พราหมณ์นี้ก็อยู่ในเมืองสาวัตถีนะครับเมื่อท่านเกิดมาแล้วก็เจริญเติบโตเสร็จแล้วเนี่ยเมืองสาวัตถีตอนนั้นก็เต็มไปด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้าก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสเมื่อเลื่อมใสแล้วก็ขอบวชนะครับเมื่อบวชแล้วก็ได้บำเพ็ญสมณธรรมจนได้บรรลุสมาบัติแปดฝึกฝนจนมีความชำนาญในองค์ฌานนั้นที่ท่านมีความชำนาญเป็นพิเศษก็คือการเข้าเตโชสมาบัติทีนี้ในประวัติของท่านเนี่ยก็ปรากฏว่า สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปตามนิคมหรือว่าหมู่บ้านแถวๆชนบทนะครับพระสาคตะก็ได้ตามเสด็จไปด้วย พระพุทธองค์เสด็จถึงท่าเรืออัมพะซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านภัททวัติกะใกล้พระนครโกสัมพีแคว้นเจดีเจตีนะครับในบริเวณใกล้ๆท่าเรือนั้นเนี่ยมีอาสมฤาษีชฎิลตั้งอยู่นะครับฤาษีที่เป็นชฎิลก็คือฤาษี ฤาษีที่มีหมวกนะครับและชฎิลนั้นก็นับถือบูชาพญานาคที่ชื่อว่าอัมพิตะหรืออัมพิทกะอัมพิทกะนะครับซึ่งเป็นสัตว์ที่มีพิษและก็มีฤทธิ์อำนาจมากกว่าพญานาคทั่วไปสามารถบันดาลให้ดินฟ้าอากาศเป็นไปตามต้องการได้ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลอันเป็นผลมาจากการบันดาลของพญานาคตนนั้นนะครับไม่อ่านชื่อพญานาคอ่านชื่อหมู่บ้านแถวนี้ก็ ถือว่าลำบากนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับเพราะว่าชื่อเป็นชื่อของ ภาษา อินเดียโบราณนะครับทีนี้ก็สรุปความว่าพระบรมศาสดาของเราเนี่ยไปประกาศศาสนาถึงแคว้นเจตีนะครับแล้วก็ไปเจอฤาษีที่เป็นชฎิลเลี้ยงพญานาคที่มีฤทธิ์นะครับพญานาคที่มีฤทธิ์แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในภาวะที่พญานาคเนี่ยใช้ฤทธิ์ในการบันดาลไม่ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลก็ทำให้ผู้คนเดือดร้อนนะครับพระสาคตเถระทราบความเดือดร้อนของชาวบ้านก็เกิดความสงสารจึงได้ช่วยเหลือด้วยการเข้าไปในโรงไฟที่พญานาคอาศัยอยู่นั่งขัดสมาธิอธิษฐานจิตในที่ที่ไม่ไกลจากพญานาคทำให้พญานาคโกรธแล้วพ่นควันพิษใส่ท่านท่านก็เข้าเตโชสมาบัติให้เกิดควันไฟพุ่งเข้าใส่พญานาคบันดาลให้เกิดความเจ็บปวดแก่พญานาคทั้งพระเถระและพญานาคก็ได้แสดงฤทธิ์เข้าต่อสู้กันหลายประการ ในที่สุดนะครับพญานาคก็สิ้นฤทธิ์ไม่สามารถจะทำอะไรพระเถระได้แต่กลับถูกพระเถระทำจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เจ็บปวดบอบช้ำมากและในที่สุดก็เลิกกลั่นแกล้งให้ประชาชนเดือดร้อนฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลชาวบ้านก็ทำไร่ไถนาได้ดีมีความสุขกายสบายใจและไม่ลืมที่จะระลึกถึงคุณของพระเถระที่ให้ความช่วยเหลือเมื่อได้แสดงฤทธิ์ปราบพญานาคได้ขนาดนั้นเนี่ยนะครับข่าวก็ลือสะพัดว่าพระสาคตะ ได้ปราบพญานาคล่ำลือกันไปทั่วทั้งเมืองเมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ภัททวติกาคามตามสมควรแก่พระอัธยาศัยก็คือว่าพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วเนี่ยพระพุทธองค์ก็เสด็จไปยังพระนครโกสัมพีและพระสาคตเถระก็ตามเสด็จไปด้วยชาวเมืองโกสัมพีได้ถวายการต้อนรับพระบรมศาสดาอย่างสมพระเกียรติและในส่วนของพระสาคตเถระชาวประชาทั้งหลายก็พากันคิดว่าจะถวายสิ่งของที่พระเถระชอบที่สุดและหายากที่สุดในขณะที่กำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะถวายสิ่งใดดีนั้นเนี่ยพระฉัพพัคคีได้แนะนำแก่ชาวบ้านชาวเมืองว่าสิ่งที่พระภิกษุชอบที่สุดและหายากที่สุดก็คือสุราอ่อนๆที่มีสีแดงเหมือนเท้านกพิราบ แม่พระเนี่ยก็ช่างแนะนำนะครับสุราอ่อนๆสีแดงเหมือนเท้านกพิราบเนี่ยนะครับมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากไวน์นั่นเองนะครับนะไวน์สีแดงทีนี้พอวันรุ่งขึ้นพระสาคตเถระนี่ก็ออกไปบิณฑบาตในเมืองโกสัมพีชาวเมืองทั้งหลายก็ต่างพากันถวายสุราให้ท่านดื่มขณะนั้นเนี่ยยังไม่มีพุทธบัญญัติห้ามภิกษุดื่มสุราพระเถระจึงดื่มสุราที่ชาวเมืองถวายแห่งละนิดแห่งละหน่อยเรียกว่าคนละจิบคนละแก้วเหมือนกับเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวในงานแต่งงานอย่างนั้นนะครับนะก็เรียกว่าไป รับบิณฑบาตบ้านใครก็ได้จิบ สุราไปด้วยนะครับก็อย่างน้อยก็เพื่อเป็นการรักษาศรัทธาของชาวเมืองว่าพระท่านไม่ไม่ขัดอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ก็ปรากฏว่าพระเถระเนี่ยเดินบิณฑบาตตลอดหมู่บ้านก็ทำเอาท่านมึนเมาจนหมดสติล้มลงที่ประตูเมือง ก็กว่าจะทะลุเมืองนะครับระยะทางไกลก็ไม่รู้หมดไปสักกี่แก้วเข้าไปละนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะไหวได้ยังไงในเมื่อท่านไม่เคยดื่มนะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับหันมาทาง พระพุทธเจ้าครับพระบรมศาสดาก็เสด็จมาพบท่านนอนสลบหมดสติอยู่อย่างนั้นจึงรับสั่งให้ภิกษุช่วยกันนำท่านกลับไปยังที่พักเมื่อท่านบรรเทาความเมากลับได้สติแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงติเตียนในการกระทำของท่านและทรงบัญญัติพระวินัยห้ามภิกษุดื่มสุราตั้งแต่บัดนั้นโดยที่พระพุทธองค์บัญญัติท่ามกลางทรงว่าสุราเมรยปานี ปาจิตติยัง ภิกษุใดดื่มสุราและเมลัยต้องอาบัติปาจิตตีนี่คือข้อบัญญัติที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติโดยให้ พระสาคตะนี่นะครับเป็นต้นบัญญัตินะครับวันรุ่งขึ้นพระเถระซึ่งมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ตามปกติแล้วก็รู้สึกสลดใจต่อการกระทำของตนจึงเข้าเฝ้าพระบรมศาสดากราบทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงอดโทษให้แล้วกราบทูลลาปลีกตัวจากหมู่คณะแสวงหาที่สงบสงัดบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานไม่นานนักท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์คือเดิมทีเนี่ยท่านยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์แต่ได้ เขาเรียกว่าเตโชนะฮะเตโชสมาบัติก็คือเป็น สมาบัติชั้นสูงชั้นเข้าฌานมีฤทธิ์พูดง่ายๆนะครับเพิ่งจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นี้นะครับเมื่อได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วท่าน ก็ได้ช่วยพระบรมศาสดาในการประกาศศาสนาตามตำนานนี้เล่าว่าสมัยหนึ่งเนี่ยพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่ภูเขาคิชกูฏในขณะนั้นเนี่ยพระสาคตะก็ได้ทำหน้าที่เป็นพุทธอุปถากและก็มีชาวแคว้นอังคะจำนวนมากเนี่ยเดินทางมาเพื่อขอเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ท่านก็ได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ดำดินลงไปแล้วโผล่ขึ้นที่ตรงพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคซึ่งชาวอังคะทั้งหลายเนี่ยก็เห็นด้วยสายตาของตนเองโดยตลอดพระพุทธองค์ก็ทรงทราบด้วยพระญาณว่าชาวแคว้นอังคะเหล่านี้ยังไม่มีศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างทั่วถึงและมั่นคงจึงรับสั่งให้พระสาคตะเถระแสดงปาฏิหาริย์ต่อไปอีกด้วยการแสดงการยืนเดินนั่งนอนบนอากาศซึ่งพระเถระก็แสดงอย่างชำนิชำนาญและจบลงด้วยการทำให้เกิดควันไฟออกจากกายของท่านดังนั้นพระสาคตะเนี่ยก็ได้รับยกย่องว่าเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายนะครับโดยหลังจากที่ทำให้ชาวแว่นแคว้นอังคะเนี่ยได้เกิดความเลื่อมใสและก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขนาดพระเถระผู้เป็นสาวกเนี่ยยังมีความสามารถถึงเพียงนี้และพระบรมศาสดาผู้เป็นบรมครูจะมีความสามารถขนาดไหนก็จึงพากันกราบไหว้เลื่อมใสในพระพุทธองค์และพระพุทธศาสนายอมรับฟังพระธรรมเทศนาซึ่งพระพุทธองค์ก็แสดงอนุบุพพิกถาและก็อริยสัจสี่ในที่นั้นโดยทุกคนเนี่ยบำเอ่อเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลโดยทั่วกันนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งครับที่พระบรมศาสดาได้ยกย่องท่านสาคตะว่าเป็นผู้ที่เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในฐานะที่ชำนาญในเตโช สมาบัติและก็ใช้ในการช่วยประกาศศาสนาครับเรื่องนี้ก็น่าจะเล่าเป็นคำลบที่สองนะครับแต่ว่าก็หยิบสาระมาต่างกันนะครับก็จบเรื่องของพระสาคตะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพระผู้มีความชำนาญในเตโชสมาบัติเรียกว่าเล่นไฟเก่งเก่งนะครับเอาละครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ไปนะครับอาจารย์เช้า Channel ยังมีเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกเป็นจำนวนมากครับก็แบ่งบุญแบ่งกุศลกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ